ครับก็สวัสดีครับผมจากช่องชัช ชัยภูมิครับ มื้อนี้ก็สิมา แนะนำ BT 50ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เว้าผิดเว้าถูกแน่นะครับ ก็ แบบนี้แหละครับผมต้องมีผิดมีถูก <laughs> เอา ฟังม่วนๆกันแล้วกันครับผู้ใดมักก็มาซื้อครับ ก็ผม เฮ็ดก็มีผิดแบบเว้าผิดแน่เว้าถูกแน่ ขำๆครับ ครับไปเบิ่งกันเลยครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลยครับ BT 50รถปี น่าจะ2017หรือ18เดี๋ยวเบิ่ง เล่มเบิ่งหน้าเล่มเลยครับ เพื่อความชัดเจนครับ ที่เว้าผิดเว้าถูกนะครับขอโทษขออภัยครับ เฮ็ดช่องใหม่ยังบ่คล่องปานใดครับอันนี้ รถ เครื่อง2002 2.2ครับ 2.2 150แรงม้าครับ รถปี 18นะครับนี่ ขายอยู่ที่เอาบอกราคาไปเลย ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไหนๆก็เปิดภายในแล้วเอาภายในไปก่อน ครับขายอยู่ที่ 398,000 พูดถึงราคาสดก็ลดได้อีกครับ ถ้าราคาสดก็ลดได้อีกครับผม เอาเบิ้งข้างในก่อนมื้อเนี่ยเพราะว่ามันเปิดข้างในแล้วก็เลยเอาข้างในเลยเอาแบบง่ายๆไม่ต้องไป ตาม <laughs> สเต็ปมาก เดี๋ยวผมเปิด ประตูอีกด้านหนึ่ง ก็บอกไว้ก่อนนะครับทั้งไทยทั้งอีสานใน แต่ว่าคลิปก่อนหน้านั้นอ่ะที่ผมเคยลงก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดอันภาษาไทยล้วนๆแต่ยังบ่เฮ็ดอ่ะเอาเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนครับ เดี๋ยว คันหน้าเดี๋ยวก็จะลองภาษาไทยผมนี้ใส่ดีบันไดในการ บอกรีวิวรถหน่อยเอา มื้อนี้ก็ ทั้งไทยทั้งอีสานไปก่อนครับผม อีสานแบบสำเนียงชัยภูมิเฮาเนี่ย นี่ครับ BT 50 Pro ปี18ครับผมเบาะหนัง หุ้มเบาะมั้งนี่หุ้มเบาะมาให้งามครับ เอาสภาพเนี่ย โอ้พูดถึงแล้วลุงน้อยมีแต่รถงามๆเลยภายในมาเนี่ย บอกตามตรงเลยครับบ่ได้ว่า อันเบ้า เชียร์กันออกนอกหน้าได้อันนี้พูดเรื่องจริงครับ ก็เบิ่งเอาครับเนี่ยเห็นบ่ครับ ปกติผมลองขึ้นเนี่ยครับเนี่ย มันจะไปหมดแล้วครับ รถเนี่ยถือว่าใช้งานน้อยครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานน้อยถ้ารถประเภทนี้นะ ปกติตรงนี้ถ้ารถใช้งานมากๆเนี่ยครับเนี่ยทางอัน เรียกว่าที่เหยียบขึ้นนะฝั่งคนขับเนี่ยครับเนี่ย มันจะเป็นรอยไปหมดนะครับเนี่ย อันนี้คือรถใช้งานน้อย อาจจะ ซื้อไปเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะรถมันก็ได้สภาพดีเนี่ยเบาะบ่ขาดเลยครับ เดี๋ยวมาพูดจุดเด่นของรถตัวนี้นะครับ เด่นไม่เด่นไม่รู้ละแต่ผม ก็พอมีข้อมูลมาบ้างนะครับ ในรถตัวนี้แล้วก็จากการที่สัมผัสเองก็คือว่าหนึ่ง สตาร์ทเครื่องนี่ หนึ่งพวงมาลัยนี่แทบจะบ่สั่นเลยครับ ในรถรุ่นเนี่ยครับมาด้า BT นะแล้วก็ระบบของเขา จุดเด่นก็มีแบบ เขาเรียกว่าการทรงตัวครับ ตั้งแต่ BT แต่เหมือน BT ห้ากว่ามึง BT 50แรกๆมาแล้ว แต่ BT 50รุ่นแรกๆนะตอนโฆษณาเห็นว่ามันจะมีระบบ การเลื่อนถลายประมาณนั้นละนี่แหละจุดเด่นแล้วก็เครื่องเงียบ นะพวงมาลัยเนี่ย ตามที่ผม สตาร์ทมาหลายๆรุ่นเนี่ยแล้วสตาร์ทเสร็จแล้วผมลองจับพวงมาลัยเบิ้งเนี่ยแทบบ่สั่นเลย แบบนิ่งแล้วเครื่องยนต์ก็นิ่ง นะถ้าใครชอบรุ่นนี้นะ เอาไม่ต้องเชื่อผมลงมาสัมผัสเองครับ อันนี้ผมบอกให้ฟังเนาะตามความจริงเนาะแล้วท่านจะเชื่อบ่เชื่อก็บ่ฮู้นะ ผมก็พูดตามความรู้สึกเนาะก็สตาร์ทรถหลายคันเนี่ยนะครับสตาร์ทเสร็จลองจับพวงมาลัยนะมันมีการสั่นนะรถแต่ละรุ่นนะแต่ว่าตัวเนี้ย BT 50เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยแหละนิ่ง นะ ระบบการทรงตัวดีนี่ครับ เครื่องยนต์ก็เงียบ นี่ภายในก็อู้แผงประตูเนี่ยงาม คือว่าอย่างที่บอกแหละครับรถมันใช้หน่อยเนาะ เอาไปก่อนเดี๋ยว memory สิเต็มอีก มันใส่โทรศัพท์ ราคาบ่ถึงหลักหมื่นเนาะ ท้ายก็ พอเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ดูกันล่ะครับ ให้เบิ่งได้ เบิ่งผู้ใดบ่มีจังบ่ทันมีทรัพย์มีทุนก็เบิ่งไป ม่วนๆครับอย่าไปซีเรียสหยัง เบิ่งไปก็เบิ่งช่องผมก็ได้ความรู้ไปนำครับ การออกรถการหยังเดี๋ยวผมจะเว้า อ่านไปเรื่อยๆละ นี่ ครับ ครับเงาวับ ล่างแล้วเนี่ยล่างให้เพราะว่า รถมาก็ล่างทำความสะอาดนะเนาะรถขี่เล่ผู้ใดจะเห็นซื้อเนาะ แต่ว่าได้รถมานะรถมันก็ได้มาสะอาด คือว่าเขาก็มาเก็บนิดๆหน่อยๆครับ ถามว่ารถเดิมไหมเดิมครับนี่ ต้องให้มีรอยนะเห็นไหมครับนี่ ต้องมีรอยถ้าลูกค้าจะให้เก็บให้ก็เก็บให้ครับ เก็บสีเก็บอะไรให้ก็ให้รู้ว่ามันเดิมครับ เอารถคันนี้ทำไมมัน อ๋อประตูมันเปิด แล้วไฟมันออกครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมปิดประตูให้หมดก่อนเพราะว่า ในข้างในภายในเนี่ยพาไปดูแล้วครับผมเดี๋ยวปิดไว้ก่อนไฟมันจะหมด ไฟมันออกด้านหน้าครับ ถ้างั้นจะทำให้แบตเตอรี่หมดแล้วก็ติดเครื่องไม่ได้ ทีนี้ผมก็สิโดน แก้พันดาซะแล้วเนี่ย <laughs> เพราะตามความจริงเนาะ นี่หน้าสวยได้ทรงเลยครับสวยได้ทรง นี่คือมาเดิมเดิม 100% คันเนี่ย เดิมบ่เดิมครับนี่ ให้รู้ว่ามันรถมันมาเดิมเห็นไหมรอยก้อนหินถึกเนี่ย ถ้าอยากให้ทำให้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ลูกค้าบอกว่าโอ้ย เก็บให้นะเก็บให้ครับเนี่ย เอาไปทำสีไหมละแต่นี่ให้รู้ว่ารถเดิมถ้าอยากให้ทำให้ก็จะทำให้ครับผม ทะเบียนชัยภูมิ นี่พูดถึงเรื่องสีก็มีตรงที่เดียวนะครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับโดยรวมนะสีดีหมดเลยด้านข้างนะครับนี่ โดยรวมสีดีแล้วก็กระบะก็สวยครับ ไม่มีรอยครูดนี่ ให้ดูทุกจุดเลย ผมก็ว่าผมละเอียดเติบอยู่เด้ <laughs> อ่านนั่นนะห้องเครื่องไม่เยิ้มเอาท้ายห้องเครื่องให้เบิ้งใต้เครื่องเลยครับ จะยืว่าตัวกี่ตัวอีกเด้เป็นไงครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ แห้งบ่ครับ นี่ ไม่เยิ้มนะหัวมันเห็นบ่ครับหัวเพลามัน นี่หัวเพลามันครับเห็นไหมครับเอ้า ถ่ายมุดลงไปใต้พุ่นละครับนี่ เห็นไหมครับเยิ้มไหมครับไม่เยิ้มนะครับ เดี๋ยวผมกลับอีกด้านหนึ่งลงทุนนอนถ่ายพวกนี้ครับเนี่ย ลงทุนนอนถ่ายให้เลยเห็นไหมครับแห้งไหมครับ แห้งครับไม่เยิ้มนะครับนี่ ถ้าเป็นรถใช้งานหนักๆนี่เยิ้มมาแล้วครับนี่เครื่องแห้งเงาครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คานคืนเนี่ย ได้ครับนี่ สวยครับเดี๋ยวผมออกไปก่อนบัน โอ้ยเสียดำหมดแล้วนะนอนไทยคุณนะ บันนี้ละโอ้ย จริงใจเนาะ โม่เรื่องความจริง ให้เห็นกันไปเลย เอาเครื่องมานะ นี่เฮ็ดคลิปยาวก็บ่ได้เด้ก็ว่าที่ พยายามให้มันสั้นที่สุดแล้วเพราะว่า เขาเรียกอะไรอะสเปคโทรศัพท์มันเต็ม เครื่องมันสเปค มันเต็ม เขาเรียกอะไร กิกมันไม่ถึงอะ ข้อมูลเก็บข้อมูลได้หน่อยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อาจจะถ่ายเครื่องฟ้าถ่ายข้างบนฟ้าไปคนน่ะ เพราะว่ามือนึงก็จับมือนึงก็ถ่ายครับเอามาเบิ้งครับ มาดูกันเลยครับเอา นี่ ปี2018 MZ CD นายเป็นรุ่นของมัน นะ เงาครับ คือสนิมแทบบ่มีเลยนี่ ดูจากในใหม่ไม่อีหลีครับนี่ เบิ่งกันตัวนี้ยังเนี่ยดูสี เหมือนกับสีพ่นไม้ใหม่แต่จริงเป็นของใหม่นะครับนี่ คือว่ารถใช้น้อยครับ นี่ ดูสีเหล็กครับใหม่หรือไม่ใหม่ครับนี่แทบไม่มีสนิมเลยครับนี่ ใครได้คันนี้ไปเนี่ยอู้ หายากครับ เอา แมตก็ใหม่แบตก็ใหม่ แบตนี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะเปลี่ยนมาเนี่ย เปลี่ยนใหม่เลยเนี่ย น่าจะ ประมาณอาทิตย์เดียวเองเปลี่ยนให้ใหม่โอ้ปกติหมดเลยเห็นรถ บางทีน่ะ ถ้าแบตกำลังแบตมันไม่พอน่ะมันจะมีผลกับ เครื่องนะ เพราะว่า แบตเตอรี่มันไปจ่ายไฟทำไมมาเลี้ยงหัวฉีดการจ่ายเนี่ยบางทีมันก็เพี้ยนไปก็มี นะถ้าแบตมันอ่อน อาจจะลบโค้ดลบอะไรไปแต่นี่แบตใหม่จบแล้วรถ ไม่มีอะไร คือเอาไปใช้ได้เลย ได้รถสภาพอย่างเงี้ย แล้วมาสด้าเขาก็เด่นของเขาอยู่แล้วครับเนี่ย เด่นของเขาด้วยการก่อถนนอะไรพวกเนี้ย ตั้งแต่ที่เขาโฆษณามาใหม่ๆนะ เดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงก่อน แล้วก็ การลื่นถลายอะไรของเขาเนี่ยแหละเนี่ย ช่วงเปิดตัวใหม่เขาก็จะคงอยู่ในระบบของเขาอยู่ นะใครชอบมาสด้านะเงียบ พวงมาลัยนิ่งพวงมาลัยแทบนั่นเลยสไตล์ของเขาของมาสด้า ผมจับมาทุกคันแล้วตรงนี้โอ้ พวงมาลัยแทบ จะไม่สั่นเลยไม่ไหวเลยคือนี่ เป็นสไตล์ของมาสด้าเขาเนี่ย ครับเดี๋ยวฟังเครื่องยนต์ เอาฟังเครื่องยนต์โอ้ผมก็ ว่าจะทำสั้นๆหน่อยซัดไปตั้งยาวเนาะ เอา นี่ครับ มันนิ่งมากเลยสังเกตดี เดี๋ยวจะหาว่าผมนั่นเนี่ยสตาร์ทเครื่องแล้ว เดี๋ยวผมจะทำมือให้ผมนิ่งที่สุดเลยนะ ดูว่ามันสั่นมากไหม เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะ ไป นิ่ง นี่ นะ แทบไม่สั่นเลย นี่แหละคือ มาสด้าใครได้ไปนะโอ้แล้วแอร์เย็นด้วยเนี่ยคันเนี้ยครับ นี่ เปิดสตาร์ทแป๊บเดียวนี่แอร์เย็นได้6เกียร์เครื่อง 2.2 หายาก นี่เดี๋ยวมาฟังเครื่องเลยครับ มันนิ่งไหมนี่ ได้ยินไหมครับได้ยินนะ เนี่ยปกติ เครื่องเดินเรียบ เนี่ยไม่ให้รู้ว่ามันไม่ ที่ดีครับ นี่เท่าใดเนี่ย 20,000 หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น มาเบิ่งเลยครับนี่ หายากนะครับ รถสภาพจังซี่ แล้วเครื่องมันดีด้วย เอาละบัดนะ มาเว้ารายละเอียด ครับ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันแป๊บหนึ่งกันเนี่ย อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ซื้อนะ เดี๋ยวกลับหน้ากล้อง ผม ตอนนี้ก็ได้กลับหน้ากล้องแล้วครับ สำหรับคนที่มาซื้อนะครับ <coughs> ผมก็บอกตรงนะครับ ถ้าติดแบล็คลิสต์เนี่ย ติดแบล็คลิสต์เนี่ยยากจะออกรถได้นะครับ ติดแบล็คลิสต์อ่ะ ก็คือหนึ่ง ก่อนจะมาซื้อรถเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากขายนะ ไม่อยากเคลียร์ขายรถนะ ก็อยากเคลียร์ขาย หนึ่ง อันดับแรก สมมุติเป็นครอบครัวนะ เป็นผัวเมียนะ รายได้เนี่ย อย่างคันนี้นะ ประมาณ 38 เนาะ 38 39 ก็จะน่าจะอยู่ประมาณ คือแสนละ 2,000 สี่ สี่ สอง อันนี้ประมาณ 7 หรือ 8,000 นะ อย่างคันเนี้ย ผ่อนอยู่ประมาณ 7 หรือ 8,000 ครับ อันหนึ่ง ถ้าคุณไม่อยากให้ติดแบล็คลิสต์เนี่ย หนึ่ง คุณดูรายได้ของคุณ รายได้ก็คือผัวเมีย สมมติว่าผัวเมียเนี่ย อย่างบ้านเราเนี่ยนะ แถวอีสานเราเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนะ ค่าแรงอยู่ประมาณ เริ่มต้น 10,000 ถึง 12,000 แล้วผัวเมียสองคนก็จะตกอยู่ประมาณ 14,000 ใช่ไหม 14,000 แล้วทีนี้ส่วนหนึ่งอ่ะ คุณลองคำนวณดู เอามาผ่อนรถเนี่ย 8,000 8,000 เนี่ย คุณจะเหลือเงินเท่าไหร่นะ เนี่ย ลองคำนวณดู แล้วเวลาคุณออกรถนะ คุณต้องดูด้วย เผื่อไว้ เผื่อวันหนึ่งว่าคุณช็อตเนี่ย มันต้องมีแหละสักวันนะที่คุณช็อตอ่ะ เพราะผมเคยมาเหมือนกัน แต่ว่าของผม ผมผ่อนมอไซค์เนี่ย ผมผ่อนอยู่2 ปีกว่านะ ไม่เคยนั่นเลย เพราะว่าเราดูรายได้ตัวเองไง รายได้ตัวเองว่า ต้องส่ง อย่างมอไซค์ก็ 2,000 2,000 ใช่ไหม คือไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเราคำนวณมาแล้วในการใช้จ่ายของเรานะ ผมผ่อนอย่างมอไซค์เนี่ยอยู่ 2 ปีหรือ 3 ปีเนี่ย ไม่เคยมีใบทวงหนี้มา เพราะว่า รายได้เราได้ทุกวันเนาะ ตอนนั้นผมก็ขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่แถวในกรุงเทพนั่นแหละ ขับมา 3-4 ปีนะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเนาะ แต่เราก็ผ่อนไหวนะ อย่างอันนี้ผมอธิบายว่าให้ท่านฟังว่าเนี่ย ผมไม่อยากให้ท่านอ่ะติดแบล็คลิสต์ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าจะมาออกก็ออกอะ ดูเรื่องพวกนี้ รายได้ของเราแต่ละเดือนอะ ลองคำนวณดูว่า เราไปใช้รถเท่าไหร่ เราอยากมีลูก เราให้ลูกเป็นวันละเท่าไหร่ แล้วรายรับรายจ่ายเราเท่าไหร่อย่างเงี้ย ถ้างั้นอ่ะ ถ้าเราไม่ทำตัวนี้เราจะไม่รู้ แล้วเราจะกลายเป็นว่าเราจะติดแบล็คลิสต์ครับ คุณต้อง จัดการการเงินของรายได้ของคุณให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าผมแนะนำอยากจะขายรถอย่างเดียวนะ อันนี้ผมพูดถึงให้ความรู้ท่าน เด้อ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งเด้อ ตรงนี้ก็สำคัญ บางที่นะเขาบอกว่าให้เงินนะ ให้เงิน ไม่ใช่ให้เงิน ให้ผ่อนให้ฟรี 6 เดือน หรือว่าผ่อนให้ฟรี 3 เดือน 4 เดือนก็ว่าไป มันคือเงินพวกเจ้าแหละครับ มันคือเงินของคุณนั่นแหละ แต่เขาไปจัดเกินไง ก็กลายเป็นว่าเขาเอาเงินคุณเนี่ยผ่อนให้คุณ <laughs> บ่แม่นนะคิดแต่ว่า โอ้ย ผ่อนให้กูก็ดีแท้วะ ร้านนี้ผ่อนให้กู จริงๆ นะ มันเป็นจั่งซี้ครับ ว่า เจ้าต้องคิดเบิ่งให้ดี อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ อันนี้นะ หวังดี จริงๆ อ่ะ คุณจะกลายเป็นเจ้านี่จะได้ไปซื้อรถแพงกว่าเก่า จากปกติสมมุตินะ คันละแสนเนี่ย เขาไปจัด 130,000 เขาก็บอกว่า เราผ่อนให้ฟรี 3 เดือน มันก็เป็นเงินของเจ้าแหละครับ จริงๆ ราคารถมันอยู่ที่แสนบ่ เขาไปบอกกัน ไปจัดให้ 130,000 ตั้งแต่ เขาก็เงินนั่นละ เงินของเจ้าละ มันบ่มีดอกอันที่ว่าเต็นท์เขาที่จ่ายฟรีให้เจ้านะ ผมบอก บางทีมันเป็นเทคนิคของเขา ของร้านเขาครับ อันนี้ก็ต้อง แล้วแต่เจ้าเชื่อบ่เชื่อผมนะ อันนี้ก็เว้าให้ฟังนะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คันว่าสิเว้าสำเนียงไทยไป มันบ่แม่นสไตล์ของเนาะ มันต้องมีไทยกับอีสานไปนะ อีสานชัยภูมิเฮา ผสมกันไปครับ นี่ก็คือช่องผมต้องเป็นแบบนี้นะ เว้าผิดเว้าถูกไป แต่ว่าเว้าตามความเป็นจริงเด้ เว้ากันให้ฟังเอานะ ก็เว้าโดนแล้วเนาะ อย่าลืมบอกเบอร์โทรอีกเทื่อนึงครับ 0816003580 นะครับ เบอร์ลุงน้อยรถบ้าน โทรมาเลยครับ สอบถามเรื่องเอกสารหยังแหน่ ผมก็บ่อยากกันเว้าเรื่องเอกสาร ให้เพิ่นเว้าเอง จริงก็เว้าได้อยู่ แต่ก็เว้าผิดเว้าถูกแล้วผมเอาเป็นว่าให้ไปคุยกับตาน้อย แล้วก็บอกว่าวันที่จะมาดูรถเนี่ย บอก หรือว่าโทรไปถามบอกว่า ดูจากช่องชัช ชัยภูมิแนะนำมา ท่านก็จะได้นะ 500 จากทางช่องครับ แล้วค่าเติมน้ำมัน 500 แล้วก็รับประกันเครื่อง 1 ปี ตรงนี้สำคัญ เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ตอนนี้ก็ตอนคลิปที่แล้วบอกว่า ขอคนติดตาม 50 คน ตอนนี้มันก็เกินไปแล้วว่าผมจะไลฟ์สดภาษาไทยเนาะ เดี๋ยวอาจจะเฮ็ดจักคลิปหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ทั้งไทยทั้งอีสานไปก่อน ก็ขอบคุณครับ ส่ำนี้แหละครับ